ก็อย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าหลังจากเราได้เงินจากการขายหุ้น ไอ พี โอ ไปแล้วนะครับเราก็จะไปนำไปลงทุนไปต่อยอดในธุรกิจของเราเองนะครับในส่วนของภาคครัวเรือนภาครถยนต์นะครับซึ่งเราก็ยังมั่นใจนะครับว่าเงินที่เราได้จากการ ไอ พี โอ ตรงนี้นะครับจะสามารถต่อยอดให้เราเติบโตได้ซึ่งต้องดูย้อนหลังไปอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว Atlas เองก็มีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเติบโตมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสามปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้เงินจาก ไอ พี โอ ในครั้งนี้แล้วเนี่ยครับเราก็จะมั่นใจครับว่าเราจะเอาเงินไปต่อยอดนะครับในภาคของครัวเรือนภาครถยนต์นะครับรวมไปจนถึงธุรกิจเป็น backward ของเราเองนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าบริษัท Atlas นะครับก็ยังคงสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนได้อย่างต่อเนื่องครับสำหรับการที่เราได้เงินจาก ไอ พี โอ ไปแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะนำไปขยายในส่วนของภาคครัวเรือนนะครับได้แก่อะไรบ้างครับโรงบรรจุนะครับร้านจำหน่ายแก๊สศูนย์กระจายสินค้านะครับรวมไปจนถึงเราจะไปขยายถังแก๊สที่เราจำเป็นจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นตามปริมาณการจำหน่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนในส่วนของภาครถยนต์นะครับเราก็มีแผนที่จะไปขยายในส่วนของสถานีบริการของเราเองไปรีโนเวทสถานีบริการของเราเองรวมไปจนถึงเรายังคงมีโครงการที่เราเรียกว่า พี ที Auto Transform นะครับเราก็มีโครงการที่จะเปลี่ยนรถแท็กซี่ให้มาใช้ แอล พี จี มากขึ้นแล้วก็ตัวของภาครถยนต์ที่เป็นภาคภาครถยนต์ที่เป็นรถบ้านด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะบอกได้ว่าเราจะสามารถเติบโตในทิศทางที่เราเป็นธุรกิจหลักนะครับซึ่งตรงนี้จะสามารถไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของตัวทำสื่อโฆษณาได้อย่างต่อเนื่องครับจริงๆ Atlas ยังมีจุดเด่นด้วยกันหลายประการนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าบริษัท Atlas Energy เนี่ยทำธุรกิจจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี เป็นหลักก็จริงนะครับแต่ว่าเราทำธุรกิจเป็น retail เป็นหลักนะครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของกำไรขั้นต้นที่เรามีนะครับก็จะมีกำไรขั้นต้น สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรียนว่าในธุรกิจเดียวกันในตลาดนี้นะครับก็เรามีกำไรขั้นต้นที่ดีกว่า สามถึงสี่ เท่าเลยทีเดียวถ้าเทียบกับผู้เล่นรายอื่นซึ่งทำธุรกิจเป็น wholesale อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็น business model อันแรกก็คือตัวค้าปลีกเป็นหลักอันที่สองคือเรามีตราสัญลักษณ์เดียวกับ พี ที จี นะครับเราใช้ Ecosystem เดียวกับ พี ที จี ครับทำให้เราเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะตัวถัง แอล พี จี เองเนี่ยนะครับก็ใช้แบรนด์ พี ที เราก็สามารถเข้าถึงภาคครัวเรือนได้ง่ายขึ้นรวมไปจนถึงเราใช้ Ecosystem เดียวกับ พี ที จี ครับเรามีแพลตฟอร์มเดียวกันเช่นเราใช้บัตรระบบสมาชิกบัตร พี ที Max Card Max Card Plus เป็นตัวเชื่อมโยงใน Ecosystem ของ พี ที จี ด้วยกันนะครับทำให้เราได้มีความได้เปรียบในการแข่งขันนะครับตรงนี้ก็ รวมไปจนถึง รายได้ครั้งสุดท้ายที่เรามีนะครับก็คือธุรกิจสื่อโฆษณาซึ่งผมเรียนว่าในธุรกิจ แอล พี จี ด้วยกันเนี่ยนะครับ Atlas เป็นบริษัทเดียวที่มีธุรกิจมากมายนะครับมีรายได้จากหลายทางนะมีรายได้จากการจำหน่ายแก๊ส แอล พี จี มีรายได้จากการจำหน่ายรับจ้างจำหน่ายน้ำมันแล้วเราก็ยังมีรายได้จากการทำสื่อโฆษณาด้วยอันนี้ก็เป็นความแตกต่างและเป็นความโดดเด่นของธุรกิจ Atlas ครับแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ที่เรามีรายได้หลายๆทางเนี่ยนะครับจะให้ผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้เป็นอย่างดีครับก็เรายังเชื่อมั่นนะครับว่าเงินที่เราได้จากการลงทุนจากการจำหน่ายหุ้น ไอ พี โอ ในวันนี้นะครับจะเอาไปต่อยอดกับธุรกิจของ Atlas ในทุกๆช่องทางในทุกๆ sector นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมยังมั่นใจนะครับว่าการที่เราได้เงินจากตลาดไปและต่อยอดให้กับธุรกิจของ Atlas ให้เติบโตขึ้นเนี่ยจะสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุนที่ถือหุ้นของ Atlas ได้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ